สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลเปิลนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพามาดู Revo Single Cab นะ เครื่อง สองจุดสี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้จะบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วคันที่สำคัญนะ เป็นปี สองพันสิบแปด แต่ว่าผ่อนอยู่แค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าไม่มีรอยประแจใดๆทั้งสิ้นเลยนะ รอยเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบๆนะคะ คานหน้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แน่นอนที่ร้านเรารับประกันเลย แล้วก็ที่ที่สำคัญนะ Revo มีเบรค เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าถึงเราไม่ได้แบบว่าสตาร์ทเครื่องนะคะ แต่เรารับประกันเลยนะว่าจะไม่มีควันออกจากน้ำมันเครื่องแน่นอนก่อนออกรถนะคะ ที่ร้านก็จะมีการถ่ายเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกรอบนะคะ ที่มาพามาดูกันภายในอีกรอบนะคะ คันนี้นะคะเราจดตู้ทึบลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วจะบอกอยากจะบอกว่าภายในนะคะ มี AIRBAG สอง สองฝั่งเลยนะคะ ก็คือฝั่งคนขับเนาะแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ รับประกันความปลอดภัยแน่นอนนะ และที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าคันนี้ผ่อนแค่เพียง แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ท่านใดที่อยากปรึกษาเรื่องการออกรถหรือปรึกษาเรื่องเครดิตนะคะ ติดต่อมาได้เลยเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ